ก็คือ君のことが好きだからค่ะ
มีการเตรียมตัวขนาดไหนเพลงนี้โชว์ครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกความความรักใช่ไหมรู้สึกความรักใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
เอ๊ะอะไร เอ๊ะอะไรก็ทำนะどういう準備が全部じゃないอะไรก็ทำค่ะอะไรก็พยายามเยอะค่ะซ้อมเยอะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ซ้อมเยอะแล้วค่ะ
ไม่ไม่น่าเชื่อนะครับลีน่าซังตอบคำถามต้องใช้ล่ามถึงสี่คนด้วยกันเลย โอ้โห ลีน่าซังตอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
อะไรนะคะ ตอบอะไร
เรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ตอบเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าอ่ะมาที่คนไทยกันบ้างดีกว่านะครับ คนไทยนะครับอ่ะมิโอลี่อยู่ไหนมิโอลี่ มีมีล่ามไหมมีล่ามช่วยเป็นเป็นล่ามหน่อยนะเออเป็นยังไงบ้างโชว์ครั้งแรกตื่นเต้นไหมครับ
โชว์ครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากนะคะที่ อะไรนะ ฟังฟังมิโอริพูดอยู่ใช่ไหมคะ รู้ไหมคะมิโอริพูดอยู่ค่ะ ฟังด้วยค่ะ ทุกคนสนุกไหมคะ ชอบเพลงนี้ไหมคะ ชอบมิโอริไหมคะ ดีใจมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดเลยหนูสุดยอดมากเลยอ่ะ
รู้ค่ะ
ไปกันที่คนต่อไปนะครับน้องแบมบูอยู่ไหนน้องแบมบู เป็นยังไงบ้างครับครั้งแรกกับโชว์วันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้โชว์เพลงนี้ให้ทุกๆคนดูนะคะเป็นไงคะชอบไหม บ้าบอ ก็ ครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นโชว์นะคะหนูก็อยากจะให้แบบว่าเป็นครั้งแรกที่ประทับใจเหมือน Love at first sight อะไรอย่างนี้ อ่า ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับโชว์นี้นะคะพวกเราก็เต็มที่กันมากหวังว่า ทุกคนจะชอบเพลงนี้แล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปนะคะ
มิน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 
นี้เป็นเพลงที่น่ารักมากๆนะคะ ตอนแรกหนูก็คิดว่า เอ๊ะมันจะไม่เหมาะกับอายุเราหรือเปล่านะ ก็จะพยายามทำตัวให้ดูน่ารักสดใสเท่าสัจจังให้ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่หนูอยากจะพูดก็คือ แต่ก่อนหนูอาจจะไม่มีโอกาสได้เต้นแถวหน้าเลย ก็ครั้งนี้หนูมีโอกาสได้มาเต้นแถวหน้า ก็เพราะว่าทุกคน ที่ให้กำลังใจแล้วก็ แบบส่งหนูขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ เออหนูตื่นเต้นมากๆแล้วหนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วหนูก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็ทำเต็มที่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะครับเราจะคุยกับเรียกว่าเป็นสาวที่วิ่งเร็วที่สุดใน BNK โฟร์ตี้เอท เป็นขมิ้นสายสับนะครับ อ่ะพูดอะไรถึงเพลงนี้หน่อยลูก
ค่ะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนให้พวกเราได้มาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเพลงแรกด้วยที่หนูได้มีโอกาสติดเต็มนะคะ ก็หนูดีใจมากๆเลย ที่เป็นเพลงนี้นะคะ คือเพลงนี้น่ารักมากๆคือหนูชอบมากคือมันเป็นเพลงที่แบบเปลี่ยนทุกคนให้เป็นน้องได้นะคะ ก็คือขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ให้โอกาสหนูขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะต่อไปนะครับไม่คุยกับคนนี้ก็ไม่ได้ต้องคุยกับเขาสักหน่อยนะครับ center ตัวน้อยของเราซัดจัง เป็นยังไงบ้างลูกกับการเป็น center รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะก็ เพลงนี้ก็ถือว่าเป็น center ครั้ง ก็เป็นเพลงแรกที่ได้เป็น center ก็ เมื่อกี้อยู่หลังเวทีก็รู้สึกว่ากดดันมากๆก็ มันไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะทำได้ หรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะเราจะทำได้ดีหรือเปล่าก็พอออกมาเจอได้เจอทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทุกคน ก็เป็นเพลงที่หนูชอบมากๆด้วยเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ยิงมิกได้ซึ่งหนูชอบเสียงยิงมิกของทุกคนมากๆ ก็ สำหรับใครที่ยังยิงมิกได้ไหมใครที่ยังยิงมิกไม่ได้ก็อยากจะชวนทุกคนมายิงมิกกันในเพลงนี้นะคะえっと君のことが好きだセンターありがとうございます。ก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ
ซัดจัง อ่ะเดี๋ยวเราจะให้สักสองคนดีกว่าเป็นตัวแทนนะครับพูดกับแฟนคลับอยากจะพูดอะไรก็พูดได้เลย นะ อ่ะคนเนี่ย พูดอะไรกับแฟนคลับสักนิดหนึ่งลูก
ยินดีมากค่ะ ก็ อยากจะบอกว่าดีใจนะคะที่เห็นพลังของทุกคนที่มารวมตัวกันที่นี่มาดูพวกเราวันที่พวกเราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆยังไงก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยอยู่แบบนี้อยู่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักแบบนี้ไปตลอดไปนะคะแล้วก็คอยดูพวกเราเติบโตแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง เกิดอะไรขึ้นพี่ ขัดข้องเหรอ?